ชาวตังทุกคนนะคะ วันนี้จะไปกินหมาล่าเอ้ยไม่ใช่ กินอะไรนะเธอ
กินข้าวนี่
กินข้าว ใช่ไหม
ใช่
คนกินข้าวแต่ลืมปลาตังมาน้ำก็ยังไม่ได้อาบค่ะฉัน
มันก็ไม่แปลงนะ
เพลงแล้วค่ะ
อ๋อแปลงแน่
วันนี้จะไปกินกับคุยกับข้าวไง จะถึงเมื่อไรไปดูกันหนอ
ไม่เพลงที่ไม่เปิดให้ฉันเลย
แป๊บนึงนะจ๊ะ ต่อครับผม
ไปกันเลย
เลสโก้เข้าป่าเจอผีแต่เดียวนะ คืน วันคืนเนิ่นนานเปียก ลมหนาวพัด โบยโชยกลิ่นรักจากใจอาย ลอยลงไปหาน้องผู้เป็นฟ้าไฟมองไป เลือนแก้วใด ก็งามเข้าความ เธอเมื่อไหร่จะถึงลาดนี้
นี่แค่ถึงอ่ะ
แค่ถึงแล้วเหรอ ค่อยไปรับนะเจทีเดียวเพราะว่ามาดูผักค่ะ บ้านยังอยู่ไกลมาลาดเรา
ไม่ได้ฉันบ้างอ่ะ
คนขับรถค่ะ
สวยนะ
ใช่สวยมากค่ะ ว้าวรถทัวร์ชุกกระชักชุกกระชักพูดไม่ใช่ อันนั้นรถ
ตัวได้จีกระชักลาอะไรบู ไปจีกระชักแล้วนึง เออกระตัวจีกระชัก
แล้วตัวกลายเป็นรถไฟไง จะปีจุดดำมรณังแล้วก็แต่ละกันมานั้น อายกลายเป็น มรจักพลังรับรองพ่อต้องใช้ความดีนั่น อาโนลลินพลัสน้องน้องพงคง ใจอาวรสุขจิตถึงลาดแล้วเย้ถึงลาดแล้ว ถึงลาดแล้ว เอาวันดำยังอ่ะ เดี๋ยวเดาใหม่ ถึงลาดแล้วเย่ถึงลาดแล้ว ถึงลานย่านขาวแล้วไม่ใช่ย่านตาขาวมาถึงแล้ว
ร้านแน่
ตามใจเธอเลยนี้ ร้านไหนก็ได้เอาที่มันร่อยๆ
ร้านไหนกี่ร้อยอ่ะ
ตามใจเธอ
อ่า
ว้าว
อ้าวไอ้เบรด
เบา ทำไม ทำไม
งูควายนี่ แม่ไม่เลี้ยวไม่เลี้ยว
อีหยังแล้วที่ลุย ตุ๊ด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 อยู่นั่นแหละ
หน้าจุนเร่งอยู่
โอเคก็เปิดเพลงหน่อยละกันตื้อตื้อรึงตึง ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแรง
อันนี้มันอะไร
วันอาทิตย์ไง
อ๋อร้านพิซซ่านี่กัน
แล้วมาแรงมาดมทั่วทั้ง ป่า บุษบาตาคมว ปุ่มยาง
ฉันเลยได้ออดเดี๋ยวมึง
แล้วเมื่อไหร่ฉันจะได้ กินอ่ะ นั่นนะก๋วยเตี๋ยวก็ปิดโอ้ยหลอก โกเดงมาโกเดง
คุณกินกันว่า
เธอกินเมื่อวานอ่ะนะฉันไม่ได้กินอะไรนะเมื่อวานจะกินข้าวกับมิ ให้เขาดมเสร็จแล้วก็ส้มหรือไทยเขาได้ฟัดเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตา ไม่ได้ผมบอกว่าผมไม่รู้ เธอแล้วรู้ตัวมากมายพอเขาชื่นพอเขาชมเธออย่าไปหลงงมงายที่เขาแล่งว่ารักแค่คารมคมคายเขานั้นว่างอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรอมา
ข้าวมันไก่
ข้าวมัน ฉันกินข้าวมันหรือกว่านี่คือ
เพราะฉันหาร้านไม่ได้เลย
เอา ก็ไปกินจ้าเลยนะ ลงจ้า ลงกันนะครับผม ดอกสีแดงน่าจวนจมเอา อีหยังอะเธอ
เอ้ากะลุงแล้วไง
ก็ลงแล้วไงเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านนะจ๊ะ เดทโคตรแรงค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ กินมันไก่นี่แหละเมื่อวานก็กินไปแล้วที่สุราษฎร์วันนี้กลับมาตังก็ได้กินข้าวมันไก่อีกค่ะไปกันต่อค่ะ ไก่ต้มนะจ๊ะพี่หมวยไม่ใช่พี่หมวยค่ะ พี่ทียินไม่ใช่พี่หมวยฉันลืมไปแล้วค่ะ อีหยังวะ เพราะอยากกินชาเย็นแต่พรุ่งนี้ไปโรงเรียนแล้วอ่ะเธอไม่เป็นไรนะ ชาเจ้าก็ซื้ออยากกินไม่ใจได้เนี่ยอ๋อ เขามีหนุ่มไปไว้ตรงนู้นติ
เธออะ
มันไก่
เธอก็มาข้าวมันไก่
ไก่ต้มนะ
มันไก่เอานั่งไหมลูก
ทำไม เบาะ อยากกินชาเย็นอ่ะแต่พรุ่งนี้ไปโรงเรียนแล้วอ่ะ
เอาอะไร ชาเย็น ชาเย็นแกงชาเย็นแกงนะ
โอเครีวิวการกินวันนี้ ตั้งไหนวะ ตรงนี้ได้ไหม ฮัลโหลหันมาสวัสดีกล้องก่อนสิเธอ
แค่ใหญ่มากเลยอ่ะ
ไม่ใช่หรอกนะเอาฉัน
โอ้ไม่เจอเลย อ๋อเธอยังไม่ลงเหรอ
ใช่
ไม่คืออะไร อ๋อเธอได้ยาวเลยเหรอ
ใช่
แล้วเธอรู้ผือไว้เห็นนะ เห็นนุ่มมาได้เลยดี เธอไปในทางนู้นที่ไปกับกองเห็นอะไร
เฮ้ย เห็นหัวคนอะไร เธอย้ำมาเลยแล้วมันไม่เห็นอ่ะ เอาดูว่าของนี่ดิ
โน้นอยู่เยอะโจร ทำไมจะมีท่าเหนียวตังล่ะ
ก็ต้องลงยูทูบมันก็ลงเหนียวนอนเธอ อ่ะอย่างนี้ก็ได้อ่ะ เห็นหัวเธอหรือยังวะ